ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้การศึกสงครามระหว่างสยามกับประเทศใกล้เคียง ซึ่งมีมาเนิ่นนานตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาได้สิ้นสุดลง แต่การเข้ามาของนักล่าอาณานิคมจากตะวันตกทำให้ประเทศตะวันออกต้องหันมาต่อสู้เพื่อป้องกันอาณาเขตของตน พระองค์ทรงตระหนักดีว่าไม่อาจสู้รบกับชาติตะวันตกที่มีอาวุธและยุทธวิธีอันทันสมัยได้ จึงโปรดให้ทำสนธิสัญญาการค้าเสรีกับอังกฤษเป็นครั้งแรก นับเป็นการปูพื้นฐานทางเศรษฐกิจการค้าและเงินตรา ในด้านเศรษฐกิจการค้าทรงส่งเสริมทั้งการค้าสำเภากับจีนและยุโรป สร้างรายได้ให้แก่แผ่นดินเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่า และปลายรัชกาลมีเงินสะสมที่พระราชทานไว้สำหรับใช้ในราชการแผ่นดินจำนวนมาก เรียกว่าเงินถุงแดง รับสั่งไว้ว่าสำหรับไถ่บ้านไถ่เมือง ในด้านศาสนา พระองค์ทรงเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างมาก มีพระราชดำริให้พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ อบรมสั่งสอนกุลบุตร ให้รู้พระปริยัติถึงปริญญาเอก โท ตรี จัตวา เพื่อจะได้เป็นธรรมทายาทช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไป นอกจากนี้ยังทรงสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหลายแห่งให้งดงามอย่างมีเอกลักษณ์ตามพระราชนิยม นับเป็นสมัยของการระดมช่างฝีมือก่อสร้างมาทำให้แผ่นดินสวยสง่าไปทุกแห่ง นับเป็นการฟื้นคืนความรุ่งเรืองครั้งอยุธยากลับมาอย่างสมบูรณ์ หลังการเปิดประเทศมิชชันนารีได้เข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนาและวิทยาการใหม่ แม้พระองค์จะทรงเห็นคุณค่าและประโยชน์ของวิทยาการตะวันตก แต่ก็ทรงวิตกถึงอันตราย หากนับถือเลื่อมใสและเอาอย่างตะวันตกทั้งหมด ทรงเกรงว่าความรู้เดิมอันเป็นภูมิปัญญาของแผ่นดินจะสูญหาย จึงโปรดให้จารึกความรู้ต่างๆเหล่านี้ไว้ในวัดโพธิ์ซึ่งนับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของราชอาณาจักร พระองค์ทรงเป็นห่วงความอยู่รอดปลอดภัยของแผ่นดินเป็นอย่างยิ่ง แม้ขณะทรงพระประชวรหนักใกล้เสด็จสวรรคต ยังมีรับสั่งว่าการต่อไปในภายหน้าการศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดจะเอาไว้ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปเสียทีเดียว